นะครับ
ข้างๆนั้นโกยนี่ไป
แล้วบริษัทก็รับปากว่าจะทำ ซึ่งจริงแล้วคุณบอกว่าทำแล้ว พอใจคุณพูดว่าเจ้าท่าไม่อนุมัติ บันทึกการประชุมที่ทำขึ้นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2551 ณ บริษัทเกษตรรุ่งเรืองพืชผลสาขาบางปะกง 1 โรงไฟฟ้าขณะนี้ลดกำลังการผลิตลงเพื่อควบคุมปริมาณฝุ่นละอองและดำเนินการปรับปรุงตามกฎหมายโดยส่งแผนปรับปรุงให้รองผู้ว่าจังหวัดสำเนาถึงเทศบาลอำเภออบตภายในวันที่ 15 กรกฎาคม ปรับปรุงจนกว่าจะเสร็จตามแผนคณะกรรมการจะตรวจสอบจนน่าพึงพอใจจึงจะดำเนินการเพิ่มเติมได้ การ์ด NGV ต้องไม่เนี่ยเอาเนี่ยอย่างซัดบริษัทละเมิดตลอด NGV ต้องไม่มีบริการให้บุคคลภายนอกให้ดำเนินการในต่อไปนี้ท่านในอำเภอเนี่ยอันนี้ก็ละเมิดเติมบริษัทอื่นแต่ที่ผมไม่โวยวายว่าอะไร
แล้วกัน โอเค
เราไม่ว่ากัน
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเอาให้มันได้เนื้องาน
สภาพี่น้องทุกคนนะครับว่าผมผิด นะครับยอมรับว่าเราผิดจริงๆนะครับด้วยสิ่งที่เราเจตนาว่าคือผมเองก็ดูแลว่า ถ่านหินตอนนี้ นโยบายทั้งหมดคือต้องไม่ลงน้ำเลย
ว่าเกษตรเนี่ย โรงงานเกษตรเนี่ยทำมาแบบ ไม่ได้ใจชาวบ้านอ่ะแล้วที่ผ่านมาข้อตกลงมันเนี่ย มันไม่เหมือนเป็นข้อตกลงอ่ะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้ววันเนี้ยสิ่งที่คุณมาต้องการที่จะมาเหมือนกับมาขอโอกาส โบราณเขาบอกว่าระยะทางพิสูจน์ม้า นะครับการเวลาพิสูจน์คนเนี่ยการเวลาที่ผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยคุณแทบไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยคุณเหมือนซื้อเวลาให้มันผ่านไปเฉยๆนะครับแล้ววันนี้คุณกำลังจะมาขอโอกาส กำลังจะบอกอย่าว่าแต่คุณลาออกเลยคุณประธานนะคุณตายไปก็ไม่มีใครสนหรอก
เป็นหลักตามธรรมชาติแล้วนะครับไอ้ค่าเกินกว่า500ตันกรอสเนี่ยไอ้ตัวที่ทำ
ศาลฎีกาคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ คดีดำหมายเลข 319/2549 แล้วก็คดีแดงหมายเลขที่ 301 3031/2549 ได้มีอัยการฟ้องโดยวาจาจากบริษัทเกษตรรุ่งเรือง
เดี๋ยว
ลุกที่หลวงในลุกที่คลองหน้าต่าง
พี่ตุ้มครับเดี๋ยวขอเป็นเรื่องๆได้ไหมเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนท่านรองครับ ผมขอเสนอใช้สิทธิชุมชนตามมาตรา 67 วรรค 2ให้บริษัททำ EIA และ EHIA ด้วยในเรื่องท่าเรือ ให้ท่านสั่งการเลยครับ เพราะตามกฎหมายกำหนดว่าท่าเรือถ้า มีกำลังเอาเรือเทียบท่ามากกว่า500ตันกรอสต้องทำ EIA แล้วผมขอเพิ่มสิทธิชุมชนในเรื่องของมลภาวะของพี่น้องผมเรื่องสุขภาพผมขอร้องให้ทำ HIA ด้วย